การพยาบาลผู้ป่วยโรคนิ่วในท่อไตที่ได้รับการผ่าตัดส่องกล้องขบนิ่วในท่อไต Ureterorenoscope Lithotripsy ยู อาร์ เอส แอล นิ่วในท่อไตเกิดจาก มนุษย์เรามีไตสองข้าง โดยท่อไตนั้นจะต่อลงมาจากไตซ้ายและไตขวา ซึ่งท่อไตมีขนาดประมาณ สามถึงห้า มิลลิเมตร เมื่อมีการคั่งค้างของปัสสาวะ แร่ธาตุในปัสสาวะจะมีการตกตะกอน เป็นที่มีลักษณะคล้ายก้อนหิน หรือที่เรียกว่า นิ่วนั่นเอง ดังนั้น นิ่วในไตที่มีขนาดน้อยกว่า ห้า มิลลิเมตร จะเลื่อนหลุดลงมาอยู่ที่บริเวณท่อไตทั้งสองข้าง สาเหตุการเกิดนิ่วในท่อไต หนึ่ง การดื่มน้ำน้อยกว่า หนึ่ง ลิตรต่อวัน หรือดื่มน้ำที่ไม่สะอาด สอง การรับประทานอาหารที่มีสารก่อนิ่ว เช่น ชา กาแฟ หน่อไม้ เครื่องในสัตว์ สัตว์ปีก อาหารที่มีรสเค็ม เป็นต้น สาม คนในประวัติในครอบครัวเป็นโรคนิ่ว เนื่องจากการมีพฤติกรรมการรับประทานอาหารที่คล้ายกัน
Audio preview.
อาการของนิ่วในท่อไต หนึ่ง ปวดบริเวณสีข้างและหลัง ปวดร้าวไปที่ขาหนีบและอวัยวะเพศ สอง คลื่นไส้อาเจียน เนื่องจากมีของเสียคั่ง ที่เกิดจากการมีนิ่วอุดกั้นทางเดินปัสสาวะ สาม ปัสสาวะสีน้ำล้างเนื้อ ปัสสาวะเป็นเลือด การรักษานิ่วในท่อไต โดยการผ่าตัดส่องกล้องขบนิ่วในท่อไต Ureterorenoscope Lithotripsy ยู อาร์ เอส แอล เป็นการส่องกล้องเข้าไปที่บริเวณอวัยวะเพศ ผ่านเข้าไปยังกระเพาะปัสสาวะ ไปจนถึงบริเวณท่อไต เมื่อพบนิ่วในท่อไต จะใช้เครื่องมือในการคีบ หรือขบนิ่วด้วยเลเซอร์ให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วจึงคล้องนิ่ว หรือดูดนิ่วในท่อไตออก โดยระหว่างการผ่าตัด จะมีการใช้ยาระงับความรู้สึกทางไขสันหลัง การปฏิบัติตัวก่อนการผ่าตัด การรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ในวันนัดนอนโรงพยาบาล หากมีโรคประจำตัวที่ต้องรับประทานยาเป็นประจำทุกวัน ให้เตรียมยามาด้วย งดรับประทานยาที่มีผลต่อการผ่าตัด ตามแผนการรักษาของแพทย์ ได้แก่ ยาละลายลิ่มเลือด เช่น ยาแอสไพริน ยาโคพิโดเกรล เป็นต้น ยาต้านการแข็งตัวของเลือด เช่น วาฟาริน เป็นต้น การทำความสะอาดชำระล้างร่างกาย เช้าวันก่อนผ่าตัด และสวมใส่เฉพาะชุดที่โรงพยาบาลจัดเตรียมให้ การถอดฟันปลอม การถอดชุดชั้นใน การงดทาสีเล็บ การไม่นำสิ่งแปลกปลอมอื่นๆเข้าห้องผ่าตัด เช่น เครื่องประดับ ของมีค่า โทรศัพท์ แว่นตา นาฬิกาเป็นต้น การปฏิบัติตัวหลังการผ่าตัด การนอนราบโดยไม่หนุนหมอน หก ชั่วโมงหลังการผ่าตัด เนื่องจากหากไม่นอนราบจะมีอาการปวดศีรษะหลังการผ่าตัด จากการรั่วของน้ำไขสันหลัง แต่สามารถพลิกตะแคงตัวซ้ายขวาได้ ผู้ป่วยสามารถรับประทานอาหารและน้ำได้หลังการผ่าตัด โดยญาติเป็นผู้ป้อนเพื่อป้องกันการสำลัก ผลดีของการรักษานิ่วในท่อไต โดยการผ่าตัดส่องกล้องขบนิ่วในท่อไต ไม่มีบาดแผล ลดระยะเวลาในการนอนโรงพยาบาล ระยะเวลาในการพักฟื้นหลังการผ่าตัดน้อย ใช้ระยะเวลาในการผ่าตัดน้อย หลังผ่าตัดมีอาการปวดน้อย ผลเสียของการรักษานิ่วในท่อไต โดยการผ่าตัดส่องกล้องขบนิ่วในท่อไต ไม่สามารถนำนิ่วออกได้หมด มีโอกาสติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะมากกว่าการผ่าตัดแบบเปิด การปฏิบัติตัวหลังการผ่าตัดเมื่อกลับบ้าน การรับประทานยาปฏิชีวนะต่อเนื่องจนหมด ไม่หยุดรับประทานยาเอง หรือซื้อยามารับประทานเพิ่มเอง การงดทำงานหนัก การทำกิจกรรมที่มีการกระแทก หรือการเดินทางไกล การสังเกตอาการผิดปกติที่ควรมาก่อนนัด เช่น ไข้สูง หนาวสั่น ปวดเอว ปวดท้องรุนแรง ปัสสาวะแสบขัด ปัสสาวะขุ่นเป็นหนอง ปัสสาวะมีเลือดปน หรือปัสสาวะเป็นเลือดสด เป็นต้น การมาตรวจตามนัด เพื่อติดตามอาการอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ การป้องกันการกลับเป็นนิ่วซ้ำ การดื่มน้ำสะอาดวันละ หนึ่งถึงสอง ลิตรต่อวัน ในรายที่ไม่มีข้อจำกัด เช่น ผู้ป่วยโรคไต ผู้ป่วยโรคหัวใจเป็นต้น การรับประทานผักผลไม้ที่ช่วยลดการเกิดนิ่ว เช่น ส้ม มะนาว มะเฟือง หญ้าหนวดแมวเป็นต้น การรับประทานอาหารครบห้าหมู่ ไม่รับประทานอาหารประเภทเดิมซ้ำๆ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่ก่อนิ่ว เช่น หน่อไม้ ชะอม ชะพลู เครื่องในสัตว์ สัตว์ปีก เนื้อแดง อาหารหมักดอง อาหารที่มีรสเค็ม เป็นต้น ผู้ป่วยโรคนิ่วที่ได้รับการผ่าตัดแล้ว มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นนิ่วซ้ำอีก รวมถึงบุคคลในครอบครัวก็มีโอกาสเป็นนิ่วได้ ดังนั้นจึงควรหมั่นสังเกตอาการของตนเอง และตรวจสุขภาพประจำปีอย่างสม่ำเสมอ หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ตึกวันน่านสันติสุขชั้น สาม โรงพยาบาลน่าน หรือที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก เจ็ด
Audio preview.